สวัสดีค่ะอีพ่ออีแม่ค่ะ วังหันโชว์ปอมแปมพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันเกิดเหตุสุดวิสัยค่ะพี่น้องค่ะ มันลงมากำลังสิก้าวขาลงเกิบพันหลุดพี่น้อง อีพ่ออีแม่เบิ่ง มันก็เก่าแล้วล่ะค่ะ มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในโชว์อีพ่ออีแม่ผู้ใดที่เบิ่งหน้าเวทีก็น่าสิเห็นว่า เกิบป๋อมแป๋มขาดเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่วัดศิวดลนะคะ ขอบคุณพี่วัดแฮงๆค่ะ ที่ซอยถอดเกิบให้หลาพี่น้องค่ะ เป็นสถานการณ์ที่แบบว่า กะทันหันแบบ คิดคิดเฮ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะอ้ายเฮ็ดจั่งใดถอดเกิบเราถอดเกิบถอดเกิบพุ่นน่ะ ก็เลยพากันถอดเกิบให้กันพี่น้องค่ะ เดี๋ยวป๋อมแป๋มสิไปหาคลิปในไลฟ์สดมา มาแหนบให้เบิ่งอีพ่ออีแม่ป๋อมแป๋มก็แบบตกใจจักสิเฮ็ดจั่งใดแต่ว่ารู้แต่ว่ามันต้องแสดงต่อจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่แบบมันย่างได้นั่นนะก็เลยพากันช่วยกันถอดเกิบพี่น้องค่ะ อีพ่ออีแม่ผู้ใดที่เบิ่งอยู่หน้าเวทีหรือว่ามาชมอยู่หน้าเวทีก็เม้นต์มาได้เด้อค่ะสำหรับโชว์ท้ารักวันนี้นะคะ แบบอาจสิบ่สมบูรณ์แบบปานใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะอีพ่ออีแม่ค่ะ คันบ่ได้พี่วัดเนี่ยก็คือแบบแย่เลยพี่น้องโชว์โชว์นี้ไม่รู้จะไปยังไงนะคะ แล้วก็ ขอบคุณกำลังแรงใจหน้าเวทีพี่น้องค่ะ ตอนจบอีพ่ออีแม่ตบมือให้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวป๋อมแป๋มสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปค่ะ แต่ตอนนี้พี่น้อง เดี๋ยวป๋อมแป๋มสิจัดการเอาน้องไปโพสต์เอาน้องไปโพสต์ค่ะป๋อมแป๋มจะบ่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะว่าจะแจ้งเกิดเกิดพุ่มกำเนิดซะก่อนนี่บ่อยแม่ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์เบื้องหลังและเบื้องหน้ากันนะคะ
ส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับนางเอกประจำทีมงานอีกท่านหนึ่งในนามน้องป๋อมแป๋มเพชรบ้านแพง
จะบอกกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอแต่ใจที่แน่จริงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เธอเราเป็นต้องแซวว่าเจ้าว่าน่าลุยจริงหรือคะท่านคุณว่าคุณจะค้างเองอยากลองก็บอกเลยเปิดเผยสิแน่จริงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าเสือปืนไวใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านคนละเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ ที่คอยมองจ้องฉันนะเกลียดฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่จ้องฉันนะพี่นั้นทำเกรงกริ่งอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าเสือปืนไวใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านคนละเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องฉันนะเกลียดฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่จ้องฉันนะที่นั้นทำเกรงกริ่งอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมาเรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา
ส่งมอบความสุขกันต่อ มอบหน้าที่ให้กับนางเอกหมอลำสาวเสียงเรไร สุขสายใหญ่เพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ สามผลงานเพลงเมดเล่จากสูสายใยจากต้นฉบับค่ะพี่น้องมันม้วนหมอพิเศษพี่น้องทุกคนนะคะขึ้นอีกกันแล้วกันจ้า ตัวแฟนมาจากไหนค่ะ กอดเขา กอดเขาอุ่นบ่อายบ่แม่นว่าน้องเว้าใส่แต่ถามจากใจคนยังกายเว้าน้ำเท่านี้พอให้เหมือนได้ตื่นหายใจผู้สาวเก่าเว้าหลายบ่ได้ลอยส่งเป็นอายไก่ยาว่า กันเด้อ หอยบายน้ำน้ำหอยคำบางคิงหอยอีกวางได้ยังคืดหอดบ่น้อ